ทุกสมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยกับน,นิโรธเกิดกระดับคนะำว่าสมุทัยมีหลายชื่อเหตุเกิดหรือนิธานาสัมภาวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปะพะพวะเกิดหมดนะการที่ปรากฏขึ้น การปรากฏขึ้นของขัน <c oughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะจิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิดนิโรธคือดับทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมดสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่าคําว่านิโรธนิโรธนั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไรระตถาคตบ,บอกว่าคือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารปิญญาณ <c oughs> น,นั่นสมุทัยก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ <c oughs> ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุทกขะสัตว์ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเองก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิดคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ <c oughs> จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุขเข้าใจผิดเนยนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับทุกทุกในอาิยสสัตนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์แต่คือขันทั้งห้าคือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากล่องทุกข์แก้วดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งก็ส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับพราะก็คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์อย่างนี้นี่คือความเข้าใจผิดของคนเี่นนะ ความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธพจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลยนะพระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดหนังสือก็เป็นทุกอาคารก็เป็นทุกคนก็เป็นทุกนะสัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุก นามธรรมก็เป็นทุกข์สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหมาความทุกข์ก็เป็นทุกข์มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอกเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์เวทนามีสามาการสุข ทุกอุเบกขาสุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ทุกก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์อุเบกขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ <c oughs> เห็นนะ <c oughs> นี่คือทุกหรือทุกขังหรือนิโรธเข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตกแก้วบินแก้วล้าวน่อนิจังแก้วแตกคือนิโรดดับ สุขย่อมเกิดขึ้นมาในสุขสมุท,ทยัยสุขหายไปสุขนิโรธมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีสุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดี